สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่สิบสามเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะคะปู่เรามีแนวทางเลขเชือกมาฝากนะคะซึ่งเพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ยาเทวดาในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เออเจริญพรเด้อเราดูไว้ถ้าผมไม่ได้เจ้าเนี่ยผมเป็นหลักพุทธศาสนาเทศครับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่คะ มาถามอันข้าวข้าวเสือกนะคะปู่คะ
เกี่ยวกับงามนี่แหละถูกงามถ่ายรูปไว้แล้วล่ะเดี๋ยวส่งมาให้เลยเดี๋ยวจบนี่ก็วันที่ละ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะปู่ค่ะ
เราสิลืม งามอยู่
ค่ะปู่ เพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้ติค่ะปู่
เออบ่เห็นบ่เห็น
ค่ะ
เอ็ดไปงานศพเขาเจ้า
อืมค่ะปู่
เออเขียนเอาตัวงามงามเลยสิถ่ายไป
ค่ะปู่
เจ็ดหกหนึ่ง
โอ้ย เจ็ดหกหนึ่ง
ผู้เดียวเจ็ดหกหนึ่ง
ค่ะ มาเข้ากับเทศกาลวันนั้น <laughs> วันครูเด้อเนาะค่ะปู่
เออเขาเขาเลยล่ะมันมันไปกันมัน
ค่ะ
ตัวเขามาซ้ำมัน หนึ่งหนึ่งเนี่ยล่ะ
โอ้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งวันเด็กตัวนี้แม่นบ่ค่ะปู่
เออมันมาซ้ำมาเลขล่างหนึ่งหนึ่งว่าซั่น
เออค่ะ
แต่ที่ล่างบนแล้วมันหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ อันนี้เขาเขามาซ้ำ ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะค่ะปู่เจ้าของ
ยิ่ง
อ๋อค่ะปู่ อันอันเชือกนี้ได้คู่เดียวบ่ค่ะปู่
ได้นี่ละได้เจ็ด หกหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนี่ละ
อ๋อค่ะค่ะปู่ได้ค่ะปู่คะ
ได้ตอน ผมมากระซิบใส่ละว่าหนึ่งหนึ่งว่า
ค่ะ
มันมาหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็ ญาติโยมมัน ทำรถแล้วก็เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งไปสิละ
จ้าปู่
ก็กูจะนอนมาม่าเมื่อคืน
โอ้คุณจันทรเราบ่มา
เออมาเราหนาวก็เลยวุ้ตบ่มา
<laughs> สิหนาวคือใดบ่เนาะค่ะปู่มันหนาวอีหลีนะคะปู่
เอ้ยหนาวครับปีนี้หนาวปีนี้มันสิพบไปพบตัดก็ตั้งต้นมะม่วงต้นเดียวนี่สามสามหุ่นเนี่ย
ค่ะ
ตุ้มนึงเป็นหน่วยตุ้มนึงออกดอกบานจีจีจีจับลูกน้อยน้อยน้อยตุ้มนึงออกดูหน้าไป
เออข้าน้อยเห็นบางอยู่หม้องไอ้นี่มันเป็นหน่วยใหญ่เหรอดิค่ะปู่ส่ำกำปั้นเหรอดิบางอัน
เออเดี๋ยวปีนี้มันสิเป็นปรากฏการณ์มันหนาวครับ
ค่ะโอ้มัน
มันนี่งูเอ่องูพิษงูพิษแหมงูก็งูน้อยปีมาเสียงูน้อยงูพิษมันสิพ่นพิษไปบางอันมองนี่เกิดปรากฏการณ์
อืมค่ะ
สารพัด
ค่ะ
ผู้ใดมีมีธรรมก็อยู่ได้
ค่ะ
มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ค่ะ
เจริญอานาปานสติ
ค่ะปู่
พุทโธพุทโธเป็นที่พึ่งไว้พุทโธธัมโมสังโฆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นล่ะ
ค่ะปู่
อืม
อืมมันสิเป็นเฉพาะปีนี้ติค่ะปู่
เออปีนี้ล่ะปีนี้ปีปียังยังง่ายกว่าปีงูใหญ่ว่ากันได้ปีมะโรงเลยว่ะ
ค่ะโอ้ปีวังหนึ่งนี่แฮะอันนั้นคักเลยเนาะค่ะปู่เนาะ
จำนั้นน่ะแต่ปีนี้ยังสิคักเหรอ
ค่ะ
มันหนาวก็หนาวคักหนาวเป็นเดือนเนาะเพิ่นเศร้าหนาวอยู่
แม่นค่ะปู่หนาวแล้วก็หนาวแรงพร้อมเด้ค่ะปู่ปีกายนี่มันบ่ได้หนาวปานนี้เดะเนาะค่ะปู่เนาะ
หนาวมาเที่ยนึงอยู่หนาวแล้วก็เศร้า
ค่ะ อืมแต่ว่าปีนี้เนี่ย โอ้ยหกแปดองศาพะนะปานอยู่ภูดิค่ะปู่
คักเลย
คักหนาว
เอาคักเลย
ค่ะเอ่อเหลือตัวอันผู้เฒ่านี่เนาะค่ะปู่ค่ะ
รักเอาตัวนี้ละ
จ้าปู่
ใกล้จบแล้วดิ
อันบ่เป็นหยังค่ะปู่ข้าน้อยก็หาเที่ยปู่สิฟ้าวเนาะมันแฮ่งหนาวหาเที่ยปู่ฟ้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็สี่นาทีห้านาทีแล้วล่ะค่ะปู่เดี๋ยวข้าน้อยไปเว้าตื่มเว้าใส่ก็ได้ค่ะปู่บ่เป็นหยังค่ะปู่คะ
ท่านนี่หลายผู้ใดจ้ะ
ค่ะ
ธรรมดามันหมดมันมันหมดคลิปมันจักนาที
อันแปดนาทีนี่ก็ได้แล้วนะคะปู่
เขาให้กำหนดบอกยูทูบเขาเปลี่ยนนาที
แม่แม่นค่ะต่ำสุดนี่คือแปดนาทีค่ะปู่แปดนาทีมันก็โหลดได้เร็วถ้าสิบกว่าขึ้นนี่มันก็สิช้าจักหน่อยนะคะปู่ค่ะ
เป็นสั่นนี่คือ
จ้าปู่ แต่ว่าครูจันทรเพิ่นบ่มาเนาะค่ะปู่
ลองเบิ่ง เออกูจะทอดมามา
ค่ะปู่ได้ค่ะปู่
ก็เรียกกัน เที่ยวที่ก็กินหอมไม่ได้กินหอม ที่แรกๆกินเหม็น
ค่ะ
เหม็น ก็จะเหม็นข้าวปุ๋ยข้าว ก็ยังสั่งสวกคนอยู่นะ
อืมค่ะปู่
มัน มันมันมันเหม็นตุ้ยเหม็นเหม็น มันคือศพคนก็คือคนเน่านะ
ค่ะ
วันนี้มาบ่ได้ก็หอมบัด คันคออยู่
ขั้นข้อนี้แสดงว่าเขาเจ้ามาติค่ะปู่
เออนั่งมาสิบเอ็ด
ค่ะ
สิบเอ็ด ของต้องอยู่ในสมาธิสิบเอ็ด
ค่ะปู่
สิบเอ็ด แต่อยู่ในหันเจ็ดหกหนึ่งนะ
ค่ะ
เคยออกอยู่ได้เจ็ดหกหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะปู่
สามเคยออกอยู่
ค่ะ
เคยโดนแล้วนะผู้จำได้ว่ามันเคยออก
ค่ะ
เจ็ดหกหนึ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง
จ้าปู่
แบบที่ ถ้ามันมีตัวกวาง ถ้าก็
<laughs> ค่ะปู่
ถ้าก็หมุนมาใส่ ก็หมุนมาใส่เขามันก็ถือก็บ่หมุนมาใส่ก็บ่ถือจังซี่ล่ะ
ค่ะปู่แม่นอยู่ดอกค่ะปู่เนาะ
การเสี่ยงดวง การเสี่ยงดวงเสี่ยงวาสนาเจ้าของนั่นล่ะ
จ้า
อืมโอ้ปีนี้ อัตคัดตัวโยมเขาเจ้าบ่หวังฟังอัตคัด
อัตคัดแบบ
ตัวจะ
แบบใดคะปู่คะ
อัตคัดกับเศรษฐกิจนี่นะ
ข้าวก็แพงดีค่ะปู่
เออนี่แต่เนี่ย
ข้าวสารนี่โลแพงๆข้าวเหนียวนี่เขาเจ้า ไปซื้อนี่บ่แม่นโลละสี่สิบกว่าห้าสิบหรือบ่คนคนเขามานึ่งขายนี่ขายโลละหกสิบบาท ข้าวเหนียว
อืม
ค่ะปู่
แพงแล้วก็ของแพงแพงแต่หมู่ไปซื้อของไก่นี่ก็ ร้อยยี่สิบบาทนะโอ้สองร้อยยี่สิบบาทนะ
โอ้ จากแตะก่อนปู่ซื้อเท่าใดคะ
ตะกี้ซื้อถุงหนึ่งนี่ ร้อยห้าสิบ
บาดขึ้นแท้ขึ้นหลายแท้ค่ะปู่
ร้อย ถึงมา ร้อยห้าสิบตอนนี้จะมาขึ้นร้อยแปดสิบ
ค่ะ
นี่สองร้อยยี่สิบแล้ว
โอ้ยขึ้นเท่าละสี่สิบบาทพุ่นเนาะค่ะปู่
โครงไก่ขนาดโครงไก่สิเด้ตัวโครงไก่มันก็มีเนี่ยอยู่หรือว่า
ค่ะ
มีเนี่ยมีหยังคันเด็ดกับก๋วยเตี๋ยวโครงไก่นี่โอ้คนกินดีเด้
โอ้ย
แซ่บตัว
<laughs> ขน่อยไปซื้อมาปิ้งกินแต่ค่ะปู่มันแซ่บ ข้องไก่ประหยัดพร้อม
อืม ยิ่ง เนี่ยประหยัดพร้อมมันก็ มีเนี่ยอยู่
มีเนี่ยหลายอยู่เดะล่ะค่ะปู่
อืม
ค่ะ
แล้วก็ กินได้คือกันนะโครงไก่ก็ได้
แม่นค่ะปู่
หนังอะไรก็มีเขาเขาขายไม่ละสิบบาทเขาอยากขาย
ค่ะ ที่เป็นโครงเขาทอดขายนี่ก็บ่แม่นสามสิบกว่าแล้วบ่ ขาน้อยก็บ่ได้ซื้อมาโดนแล้ว
เออพวกพวกทอดขายก็มี
ค่ะ พวกทอดขายก็แซ่บดีล่ะค่ะปู่ อ่า
อืม
ค่ะ ประหยัด กินได้เบิดครอบครัวพู้นน่ะค่ะปู่
เออ
ค่ะ
ว่าแล้วมันอันโยมเพิ่นไปบิณฑบาตก็เจ้าจมมาเงินทองของเจ้าก็หายากหลวงปู่เอ้ยกูเจ้าของแม่งแพงว่าซั่น
ค่ะ
โยมเพิ่นว่าเออจะเรียกตรวจมันมันใส่มันก็ใส่ปิ้งปลาสาหน้าเพิ่นนี่ละปิ้งปลาเนี่ยปิ้งปลาหัวขาดเนี่ยไปสิละ
ค่ะอยู่ยังมีปลาให้กินเนาะค่ะปู่
มันปลูกผักเขียบางอย่างมันก็ซุปผักเขียเนี่ยซุปผักหมี่เนี่ยไปไอ้อีสานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาแกงปลาใส่บักบักอีโฮมผักอีโฮมไปซั่นน่ะ
ค่ะ
อืมเป็นซั่นแล้วเขาเจ้าเฮ็ดใส่บาตรเลย
ค่ะ
แล้วแซ่บอยู่เด้ร้านค้าก็ไปซื้อก็ของก็แพงร้านค้า
ค่ะปู่
เขาซองมาขายเขาซองมาขายก็กำไรปีละบาทสองบาทสามบาทเนาะ
แม่นเพิ่นก็มีค่ารถไปซื้อจั่งซี้นะปู่เพิ่นก็ค่าค่ารถคิดค่ารถค่าหยังน้ำมันก็แพงน่ะค่ะปู่
ปลูกกินเอาละอืมปลูกได้พวกปลูกได้ก็กินปลูกกินเอา
ค่ะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงหมูไปซั่นละ
ค่ะปู่
เลี้ยงชีเลี้ยงชีวิตชอบเพราะเป็นหยังเราเลี้ยงชีวิตชอบนี่ในมรรคองค์แปด
ค่ะ
วาจาชอบเจรจาชอบเป็นมรรคองค์แปดถ้าร้องวงวงบางพังว่าบ่ม่วนกับผิดผิดมรรคองค์แปดนะ
ค่ะปู่
พระไปให้โยมก็บ่ได้
ค่ะ
ผิดได้องค์มรรคองค์แปดขาดได้
ค่ะปู่
อืมว่าแล้วต้องว่าก็โยมบอกม่วนๆบอกมีสาระมีคุณธรรม
ค่ะ
ก่อนนะ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี สู่สู่คนมึง เอฟ ซี ของมึงแล้วรวยเสียของมึงเลย channel ละกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้คนนี้เด้อปีใหม่แล้วให้เพิ่นดวงดีๆนะเพิ่นสมต้นเจริญให้สุขๆมันมาวันที่สิบหกเดือนแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ละ
ค่ะ
มีสุขมีลาภมีอายุวรรณะสุขะพละมีกำลังมีวรรณะสีผ่องใสมีอายุยืนบ่เป็นโรคเป็นภัยนะเป็นว่าสุขังพลังคนในวันมันเสียมันมันมีความสุขเด้
อืม ค่ะปู่
กินข้าวเสียบนอนหลับจี้เขาจี้ยามมื้อเช้าผิงไฟไปนำจี้เขาจี้ท่าไข่โอ้ยคักเลย
อุ้ยแซ่บเลยค่ะปู่ห้วยเกีย <laughs> ขะหน่อยมัก
นั่นแหละเสือเฮ็ดบ่ได้แล้วป่า
<laughs> ค่ะปู่
ไปกินบ่ได้ละ
ค่ะ
นะมีความสุขเอ็มินก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ ปู่ขอบคุณปู่ค่ะ
พรเจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะ พี่น้องคะสรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะเลขเชือกเม็ดเดียวมันนี่เจ็ดหกหนึ่งนะคะเจ็ดหกหนึ่งค่ะบัดนี้ปู่เราก็จับสองตัวออกมาให้เนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นเจ็ดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งค่ะ ส่วนเจ้าของเสือกเพิ่นมากกระซิบหนึ่งหนึ่งนะคะ พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ อ่าทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของปู่ค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมพี่น้องผู้ละใบสองใบนะคะหาเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าตกมาช่วงแรกนี่ก็เริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วเด้ค่ะพ่อแม่พี่น้องยี่สิบองศานะคะขณะนี้นะคะพี่น้องคะยี่สิบองศานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาถ้ามักถ้าชอบแนวทางของปู่เด้อพี่น้องคะหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องก็มีประมาณนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมกับแวดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี